สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาแชร์วิธีการหาหุ้นเล่นตามโมเมนตัมนะครับ ก็คือเป็นโมเมนตัมหมายถึงว่าเป็นหุ้นที่เขาเรียกอะไรมากันทั้ง sector มากันทั้งกลุ่มเลยนะครับ เราอยากรู้ว่าหุ้นกลุ่มไหนเนี่ยที่กำลังเป็นที่จับตาแล้วมีdemand ซื้อเข้ามาทั้งชุดนะครับ เพื่อเราจะสแกนหุ้นหาหุ้นหุ้นเล่นจากใน sector นั้นๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ หน้านี้ที่ทุกคนเห็นนี่ก็จะเป็นหน้าเดิมๆนะครับจากตัว Screener ของ Finviz นั่นเอง ซึ่งจะเป็นหน้าเริ่มต้นที่ผมใช้แชร์ในทุกครั้งของทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ แต่ในรอบนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะเปลี่ยนจากตัว Screener นะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะมากดที่ปุ่มปุ่ม Groups นะครับ ปุ่ม Groups นะพอเป็นปุ่ม Groups เนี่ยคุณจะเห็นว่าหน้าจอมันเปลี่ยนไป โดยที่มันจะแสดงผล performance ของแต่ละ sector ตามรายเวลานะครับ อันนี้คือ performance ใน หนึ่ง วันนะครับ performance หนึ่ง วันเนี่ยกลุ่ม technologies กับ healthcare เนี่ยบวกมานะครับนำเป็น สอง ตัวแรกเลย แต่พอเป็น week เนี่ยเป็น utilities กับ real estate นะครับ แต่พอเป็น month เนี่ยเป็น technologies กับ communication service ลงไปก็จะเป็น สาม เดือน ครึ่งปี ปีหนึ่งอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่เวลาเทรดหน้างานจริงๆเนี่ยผมจะให้ความสำคัญกับหนึ่ง week กับหนึ่ง month เป็นหลัก โดยที่เรามองว่ากลุ่มไหนที่มันยังไม่ได้peak มาก อย่างเช่นถ้าเราดูแบบเป็นหนึ่ง month เนี่ยคุณจะเห็นว่ากลุ่ม Technologies กับ Communication เนี่ยไป peak ค่อนข้างเยอะพอสมควร หรือในหนึ่ง week เนี่ย Real Estate กับ Utilities เนี่ยถูกไล่มาสักพักแล้ว แต่ถ้าเราดูกลางๆนะครับ ดูกลางๆนะ ดูแท่งกลางๆนะ ผมไม่รู้ว่าคุณเห็นเหมือนผมไหม กลางๆเนี่ยผมเห็น Healthcare อยู่ตรงกลางนะครับ อย่างในหนึ่ง week เนี่ยมีแรงซื้อบวกเข้ามาที่ สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ หนึ่ง เดือนเนี่ยมีแรงบวกเข้ามาที่ สามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์คือมีแรงซื้อเข้ามาแต่ยังไม่ได้ไปไกลขนาดนั้น ผมมองว่าอาจจะเป็นหุ้นกลุ่มที่กำลังจะถูกเลือกมาเล่นมองแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะหาหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยไม่ต้องกลับไปหน้าสแกนเนอร์นะ สามารถกดที่แท่งแผนภูมิได้เลย อย่างเช่นจะเลือกกลุ่ม Healthcare ใช่ไหมครับ กดไปที่กลุ่ม Healthcare ปึ้ง มันจะกลับมาหน้า screener ให้โดยที่เลือกใน sector ของ Healthcare ให้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ใน sector Healthcare เนี่ยถ้าคุณดูดีๆเนี่ยเขาเขาเลือกมาให้นะ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตัว ซึ่งเยอะมากนะครับ คราวนี้เราอาจจะกรองเพิ่มได้ในหลายแบบ อย่างเช่น คุณอาจจะใช้เป็น Mega Cap หรือ Large Cap ที่ผมแนะนำไปหลายคลิปก็ได้เพื่อหาหุ้นใหญ่หน่อยนะครับ หรือคุณสามารถจะเลือกตาม Industry ก็ได้นะ ว่าในในตัวของ Sector Healthcare เนี่ยมันมีทั้งกลุ่มที่เป็น Biotech นะครับ มีทั้งกลุ่มที่เป็นพวกผลิตยานะครับ มีทั้งกลุ่มที่เป็น medical care facility พวกโรงพยาบาลอะไรพวกนี้สามารถแยกได้ อย่างเช่นถ้าสมมุติคุณรู้สึกว่าช่วงเนี้ยช่วงเนี้ย หุ้นที่น่าจะได้รับอานิสงส์จากจากเรื่องของโควิดเนี่ยน่าจะเป็นหุ้นกลุ่มที่วิจัยยาออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็น sector healthcare แต่เป็นกลุ่ม biotech นะพอคุณใส่เงื่อนไขเข้าไป มันจะเหลือหุ้นให้คุณประมาณ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตัว คราวนี้พอเหลือหุ้น ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตัวตรงนี้เป็นทางแยกต่อละ ว่าคุณจะเลือกหุ้นเนี่ยเป็น market cap size ไหน เป็น mid cap large cap mega cap หรือเล่นเป็นไซส์เล็กไปเลยนะครับ ตรงนี้ผมคอมเมนต์เพิ่มเติมนิดนึง ถ้าคุณซื้อเป็นหุ้นจริงเนี่ย ถ้าคุณซื้อเป็นหุ้นจริงเนี่ย หมายถึงว่าต้องใช้เงินซื้อเต็มใช่ไหมครับ คุณอาจจะมาเลือกที่ price ก็ได้นะ แบบคือถ้าไม่อยากเลือกหุ้นที่มันแพงมากเนี่ยนะครับ มันก็จะมี range ราคาให้ หรือไปเลือกที่ market cap ที่มันอาจจะยังไม่เยอะมากนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อเป็น ซี เอฟ ดี หรือ contract for difference เนี่ย คุณไม่จำเป็นต้อง serious เรื่องของราคาเลย เพราะว่าสิ่งที่เราซื้อเนี่ยเราซื้อแค่บางส่วนแค่นั้นเอง เราวางเงินแค่บางส่วนหรือเราใช้ leverage ในการซื้อหุ้นตัวนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วถ้าเทรดเป็น ซี เอฟ ดี ในการเก็งกำไรเนี่ยผมมองว่าเราสามารถใส่เป็น large cap ไปได้เลย หรือ mega cap ไปได้เลย เดี๋ยวเราลองใส่ large cap ดูนะครับ ว่าจาก ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตัวเนี่ยมันจะเหลือกี่ตัว จาก ห้าร้อย กว่าตัวนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ สิบห้า ตัวแล้ว แล้วคุณจะเห็นว่าเออ มันก็ได้ทรงหุ้นมาที่ค่อนข้างน่าสนใจในกลุ่ม Biotech นะครับ เอ แอล เอ็น วาย เนี่ย เอ แอล เอ็กซ์ เอ็น เนี่ยเพิ่งมีการ break trend line ขึ้นมา พร้อม volume นะครับ บี จี เอ็น อี เนี่ยเนี่ยเพิ่ง break เพิ่ง break ตัวสามเหลี่ยมขึ้นมาเนี่ยครับ มีการยิงขึ้นไป pull back และกำลังจะไปต่อ ถ้าคุณชอบทรงแบบนี้คุณก็คลิกเข้าไปดูนะคุณคลิกเข้าไปดู อย่างผมจะจะชอบตัวที่ยิงขึ้นมาแล้วพักแล้วยังไม่ไปไกลมากอย่างเงี้ยนะครับ บี จี เอ็น อี เนี่ย เออ อย่างเงี้ยก็จะเอากลับมาเข้าใน watch list เราอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเฮ้ยเป็นหุ้นที่เราเตรียมเล่นในสัปดาห์หน้า อ่า หรือ บี เอ็น ที เอ็กซ์ เนี่ยกำลังงัดขึ้นเป็นแท่งเขียวนะครับ หรือตัวนี้ ไอ เอ็น ซี วาย เนี่ยกำลังจะ break จะ break high นะครับ เอ็น บี ไอ เอ็กซ์ กำลังจะ break high เอ็ม อาร์ เอ็น เอ็น เอ ตัวนี้มีการเล่นบน Channel แล้วมีการซื้อกลับที่ Channel ล่างนะครับ อาร์ อี จี เอ็น มีการ break เนี่ยมีการ break ตัวเส้นแนวต้านขึ้นไปนะครับ พร้อมกับ volume ข้างล่าง แบบนี้คุณก็จะได้ทรงหุ้นที่ที่คุณต้องการจะเทรดใน sector ที่เงินกำลังเข้านะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าในเชิงของทั้ง sector มันเป็นบวก หรือว่า flow ของเงินกำลังให้ความสนใจใน sector นั้นๆเนี่ยโอกาสที่คุณซื้อหุ้นเบรกพร้อม volume แล้วมันจะไปเนี่ยมันมีโอกาสที่สูงกว่าคุณซื้อหุ้นที่มัน breakout ใน sector ที่เงินมันยังไม่เข้านะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เลยอยากจะแชร์วิธีการหาหุ้นจากโมเมนตัมโดยดูจาก Money Flow ที่เข้าใน sector เป็นหลักนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้มีอะไรใหม่ๆในการสแกน ซึ่งจะไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เป็นเรื่องที่เราใช้เครื่องมือเข้ามาช่วยให้พวกเราสามารถหาหุ้นได้ง่ายขึ้น มี tips and trick อะไรดีๆเนี่ย เดี๋ยวไว้ผมจะมาแชร์ใหม่ครับ